ทีนี้ต่อมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีกบฏ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พันเอกศิลป์รัตนพิบูลชัยเจ้ากรมรักษาดินแดนได้เข้ามาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและกระซิบรายงานให้จอมพลป.ทราบว่า รถถังหกคัน พร้อมด้วยอาวุธพร้อมด้วยทหารอาวุธครบมือ กำลังมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อหวังสังหารคณะรัฐมนตรีทั้งชุดสมัยนู้นเอาง่ายๆรถถังหกคันวิ่งไปทำเนียบ จะฆ่าครม.หมดทั้งชุด แต่พลตรีสฤษดิ์ได้ทราบแผนการล่วงหน้าจึงได้ทำการยับยั้งไว้ หลังจากจับกลุ่มทหารชั้นผู้น้อยกลุ่มนั้นแล้ว พลตำรวจตรีเผ่าผู้ช่วยอธิบดีตำรวจฝ่ายปราบปราม ได้ทำการกวาดล้างจับกุมบุคคลต่างๆ ที่มีความเข้าใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง รัฐบาลมีคำสั่งทั้งสามกองทัพให้เตรียมพร้อม ปิดถนนสายสำคัญสำคัญหลายสายเช่นกรุงเทพสมุทรปราการ บริเวณพระบรมรูปทรงม้าทำเนียบรัฐบาล บริเวณที่มีค่ายทหารน่ะบางกระบือ สะพานควายบางซื่อ แล้วนำรถสองออกมาวิ่งตามถนนเพื่อเตรียมปราบกบฏ อันนี้ก็เป็นกบฏลอยๆครับเพราะว่า มีแต่ข่าว ก็กบฏรถถังครับเอารถถังออกมาวิ่ง ทีนี้ไอ้ที่เป็นกบฏเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะ ที่เราเรียกกันก็คือกบฏวังหลวง ไอ้ที่เรียกวังหลวงก็เพราะว่าใช้วัดพระแก้วเป็นฐานบัญชาการครับพระบรมราชวัง เป็นการที่นายปรีดีก็จะกลับมาสู้กับคณะรัฐประหารที่ได้อำนาจโดยการยึดอำนาจ นายปรีดีแกไม่ยอม ตอนแรก นายปรีดีลี้ภัยอยู่เมืองจีน ก็ได้ทราบข่าว ว่าเมืองไทย มีการโจมตีใส่ร้ายป้ายสี เพื่อทำลายนายปรีดี โดยเฉพาะยกกรณีสวรรคตของรัชกาลที่แปด นายปรีดีแกก็ต้องการกลับมาสู้คดี พยายามติดต่อผู้มีอำนาจ เช่นเผ่าศรียานนท์ สฤษดิ์ธนรัตน์ นายปรีดีก็คิดจะกลับมาสู้คดีนะครับ ไม่รู้จะคิดได้ยังไงนะ ติดต่อในเผ่าสลิดเนี่ย อ้อยข้าวปากช้างแล้วมาก็เสร็จดีครับนะ พวกเผ่าพวกสลิดนี่กำลังกอบโกยโกงกินนะนะ นายปรีดีแกก็ ซื่อไปหน่อย พอขอมาเขาก็ไม่ให้ครับ พอไม่ให้นายปรีดีก็มาเลือกวิธีการยึดอำนาจคืนโค่นล้มรัฐบาลโดยใช้กำลัง แกอาศัยทหารเรือ อาศัยกองทัพพลเรือนอดีตเสรีไทยครับอาศัยบุญเก่าที่มีขบวนการเสรีไทย นายปรีดีแกมีเลขานุการส่วนตัวชื่อ เรือเอกวัชรชัยชัยสิทธิเวชคนที่ฝ่ายเจ้าเนี่ยมันหาว่าเป็นคนยิงรัชกาลที่แปดละคนนี้แหละ ซึ่งเป็นอดีตราชองครักษ์นะครับ ตอนนี้ไปเป็นเลขานุการส่วนตัวนายปรีดี กับคณะครับ ออกเดินทางจาก กวางตุ้งอ่ะกวางตงเนี่ยนะ ทางตอนใต้ติดทะเลของจีนเนี่ย เมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเรือสัญชาติอเมริกัน มาถึงน่านน้ำ ทอดสมออยู่นอกเกาะเสม็ดครับจังหวัดระยอง เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พลเรือตรีสังวรสุวรรณชีพ ให้นำเรือยนต์ไปรับ เวลาสี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ติดต่อกันไว้อย่างนั้น นายปรีดีแกวางแผนอย่างนี้นะครับ จะปฏิบัติการสายฟ้าแลบพร้อมๆกันเพื่อยึดสถานที่ยุทธศาสตร์ จับกุมบุคคลสำคัญ ปิดล้อมกองพันต่างๆ แล้วทำการปลดอาวุธ จากนั้น ก็ล้มรัฐบาลจอมพลป.ประกาศตั้งรัฐบาลใหม่เรียกว่าที่ลูกที่รางแก้วคิดว่ามันหมูนะ เรามีทหารเรือแล้ว คือคิดแบบทรงสุรเดชง่ายๆคิดแบบง่ายๆแผนแรก ใช้กำลังส่วนหนึ่งเข้ายึดมหาลัยธรรมศาสตร์ตอนนั้นธรรมศาสตร์มีที่เดียวนะครับคือ ท่าพระจันทร์เนี่ยนะอื่นยังไม่มีนะ ยึดธรรมศาสตร์ เอาธรรมศาสตร์เป็นกองบัญชาการเพื่อรวมพล โดยส่งคนไปนัดหมายสมาชิกเสรีไทยประมาณห้าสิบคน ไปนัดว่ายังไงครับ ไปนัดว่าจะมีงานเลี้ยงนะกินเลี้ยงศิษย์เก่า ไปนัดเสรีไทยห้าสิบคนบอกว่า จะมีงานเลี้ยงที่ธรรมศาสตร์ ให้มานะที่หกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองเวลาหนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกา อันนี้ง่ายๆครับปฏิวัติเอาแบบง่ายๆ แผนต่อไปธรรมศาสตร์เสร็จแล้วนะ นัดมาบอกว่ามีงานเลี้ยง นัดมาปฏิวัติแต่เราก็นัดมากินเลี้ยงอ่ะ แผนต่อไปเข้ายึดพระราชวังวัดพระแก้ว เอาเป็นกองบัญชาการชั่วคราวครับ ทำไมยึดวัดพระแก้วเพราะวัดพระแก้วมันมีกำแพง ไม่ต้องไปสร้างเสียเวลา วัดพระแก้วมีกำแพงมั่นคงแข็งแรง และที่สำคัญคือฝ่ายรัฐบาลจอมพลปรัฐบาลรัฐประหารเนี่ยมันคงไม่กล้าใช้อาวุธหนัก เพราะว่ามันเป็นวัดพระแก้วนะครับเป็นราชวังนะยังไงต้องเกรงใจหน่อยหนึ่งเป็นราชวังคิดไปถึงนู่นนะ แล้วก็อยู่ติดกับกองเรือรบด้วยนะครับวัดพระแก้วอยู่ใกล้ๆเยื้องๆก็เป็น วัดอรุณเป็นกองเรือรบนะทหารเรือ เขาไว้ใจทหารเรือเพราะทหารเรือกับทหารบกไม่ค่อยถูกกันครับ ส่วนกองบัญชาการคุมกำลังกองทัพเรือคำสัมภวุธ อาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ที่กองสัญญาณทหารเรือศาลาแดง ถนนวิทยุแหละครับ ต่อมาก็เป็นโรงเรียนเตรียมทหารนะนะแล้วก็ย้ายไปเขาชะโงกเนี่ย แล้วปัจจุบันก็เป็นศูนย์รวมไนท์บาซ่าครับ ทีแรกเลยเป็นของกองทัพเรือนะ พอกองทัพเรือโดนปลดยึดอำนาจก็เป็นของกองทัพบกแล้วในที่สุดก็ตกเป็นของสำนักงานทรัพย์สินฟรีๆครับไม่ต้องซื้อ กำลังอีกส่วนของคนในปีนี้ก็ไปยึดวัดพระจิตุพลหรือวัดโพ ตรงข้ามกับทหารราบพันหนึ่งตึงกำลังเอาไว้ กำลังส่วนต่างๆเข้ายึดสถานที่เอาไว้ กลุ่มเสรีไทยเก่าก็เคลื่อนกำลังเข้าสมทบโดยเร็วที่สุดนะครับ นำพวกเสรีไทยส่วนหนึ่งจากหัวหินเข้าสู่พระนคร นำเสรีไทยจากภาคตะวันออก ลาวยวนอิสระ เข้ามาทางอรัญญประเทศ ฝั่งทางอีสานนะครับทองอินภูริพัฒน์จำลองดาวเรืองทวินอุดล เจียงสิริขันธ์เอาเสรีไทยเนี่ยยึดอีสานเลย คิดไปถึงนู่น แล้วนำเสรีไทยเข้ามาสมทบในพระนคร เปลวชลภูมิเอาเสรีไทยจากกาญจนบุรีเข้ามาสมทบ สำหรับทหารเรือ นะพลเรือตรีสังวรสุวรรณชีพ พลเรือตรีถวัลย์ ขำหิรัญ นำทหารเรือบางส่วนจากสัตหีบชลบุรีระยอง มารวมกันที่ชลบุรี แล้วก็เข้ากรุงเทพ ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ แต่ทหารเรือส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วยนะครับ ดูแล้วมันลำบาก เพราะนายปรีดีก็เป็นสายพลเรือนนะแกไม่ได้คุมกำลังนะครับ อาศัยไปชวนกันมาเนี่ยอำนาจบังคับบัญชามันไม่มีอ่ะไม่มีทหารจริงๆในมือไม่มี ไอ้ที่ทหารเรือเขาทำท่าเอาด้วยเพราะว่าทหารเรือกับทหารบกเขาไม่ถูกกันครับเขามีเรื่องระหองระแหงกันมา เนื่องจากไม่ถูกกันนะอ่ะเอาว่าเอาว่าถือโอกาสแก้แค้น แต่ไม่ได้มีอุดมการณ์คิดจะยึดอำนาจปฏิวัติไม่ไม่ได้คิดนะครับทหารเรือไม่ได้คิด ทหารเรือที่เคลื่อนไหวเนี่ยนะ ทำเป็นว่าเคลื่อนพล อ้างว่าซ้อมรบ มายึดอำนาจเนี่ยนะ ก็เป็นเพียงข้ออ้างคือระบายความไม่พอใจเพราะถูกทหารบกมารังแกมันดูถูกอะ ทหารบก ก็ทำแบบเดียวกันครับ อ้างว่าซ้อมยิงปืนใหญ่ คือทำการซ้อมรบเหมือนกันเพราะทหารบกเขาก็รู้มาก่อน คือแผนในปีนี้เนี่ยมันรั่วแล้วถ้าแผนยึดอำนาจรั่วนะไม่มีทางสำเร็จหรอก การยึดอำนาจสำเร็จมีครั้งเดียวครับยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะว่าไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลยนะครับ มันตกใจกันหมด รู้ล่วงหน้าวันเดียวก็ผิดแล้วนะพังแล้ว รัฐบาลรู้มาก่อนครับรู้ด้วยนายปรีดีกลับมาแล้ว นายปรีดีก็เขาไม่รู้รัฐบาลรู้ รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินในตอนเย็นวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลเตรียมพร้อมครับสั่งกองทัพกองพันต่างๆ ตั้งปืนกลตามจุดสำคัญเตรียมไว้หมดแล้วอ่ะ แล้วจะชนะได้ยังไง แล้วนายปรีดีแกวางแผนว่า จะมีกำลังนาวิกโยธินจากชลบุรี ปฏิบัติการข้ามแม่น้ำบางปะกงมาก็มาไม่ได้ครับ ตอนนั้นตรงนั้นเนี่ยข้ามไม่ได้มันไม่มีสะพานนะครับมันต้องใช้แพ แล้วพอน้ำมันลงเนี่ย แพมันติดอยู่ที่ท่าข้าม มันต้องรอน้ำขึ้นก่อนกว่าน้ำจะขึ้นก็เสร็จแล้ว เป็นการวางแผนที่ไม่รู้ภูมิศาสตร์ บอกว่ามามันมาไม่ได้จะว่ายน้ำก็ว่ายไม่ได้ แม่น้ำมันกว้างแม่น้ำบางปะกงอะนะ สะพานยังไม่มีนะครับมันต้องใช้แพนะครับพี่น้องครับสมัยนั้นยังไม่มีสะพานนะ แล้วพอน้ำมันแห้งเนี่ยแพมันก็ติดอยู่แงกนะมันเอาไม่ออก ต้องรอน้ำขึ้นให้มันลอยก่อนถึงจะข้ามมาได้ เนี่ยแหละครับการวางแผนยึดอำนาจมันจะต้องมีการทดสอบตรวจสอบ ต้องแม่นครับว่าฟ้าฝนอะไรเป็นยังไงน้ำขึ้นน้ำลง พอสองทุ่มครึ่งยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรียกวัชรชัยชัยสิทธิเวชนายทหารนอกราชการเคลื่อนกำลังออกจากมหาลัยธรรมศาสตร์ ถึงหน้าประตูวิเศษชัยศรีนะครับ เรียกร้องให้ผู้กองรักษาการรอพันหนึ่งประจำพระบรมราชวัง ออกมาพบเอาปืนจี้ แล้วก็บุกเข้าไปปลดอาวุธทหารที่รักษาการทั้งหมด เข้ายึดพระบรมราชวังหรือวัดพระแก้วไว้นะก็มันดูง่ายๆนะเอาปืนไปจี้ นายปรีดีกับพรรคพวกก็พากันเข้าไป ในสถานีวิทยุของกรมโฆษณา ที่วังพญาไทนู่นแหละครับแถวพญาไทนะ ตอนนั้นเขาเรียกว่า กรมโฆษณาการอยู่ตรงนู้นแหละครับแถวพญาไท แล้วก็ง่ายๆครับ เหมือนสมัยนี้ยึดช่องห้าช่องเจ็ด สมัยนู้นมันยังไม่มีนะ ก็ยึดกรมโฆษณาการเนี่ยวิทยุแล้วก็บังคับเจ้าหน้าที่ กระจายเสียงเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ประกาศเองครับ ว่ามีพระราชโองการโปรดเกล้าให้จอมพลป.พิบูลสงคราม และคณะรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง และโปรดเกล้าให้แต่งตั้งนายดิเรกชัยนามเป็นนายกรัฐมนตรีนายดิเรกก็บอกแกไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคือประกาศตั้งเองอ่ะ ปลดเองตั้งเอง ให้ดิเรกเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลัง ให้นายทวีบุญเกตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และได้ประกาศแต่งตั้งและปลดบุคคลสำคัญอีกหลายคน จากนั้นก็ถอดชิ้นส่วนของเครื่องกระจายเสียงไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐบาลทำการกระจายเสียงต่อไป ประกาศเสร็จก็ถอดเอาเครื่องออกครับรัฐบาลจะประกาศไม่ได้ คำแถลงการจากสถานีวิทยุของนายปรีดีนะแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วคนกรุงเทพรีบกลับบ้านจ้าละวันนะครับ ไอ้พวกนักเที่ยวกลางคืนก็บ่นกันตึมนะอะไรก็ไม่แหมจะปฏิวัติซ้องกันอีกแล้ว พวกของนายปรีดีก็เข้าไปยึดกรมรักษาดินแดน อยู่ภายใต้การบัญชาการของรองกรมรักษาดินแดนนะครับ พันเอกจำรัดจำรัดโรมรันเนี่ย คำสั่งจากกองบัญชาการรัฐบาลให้เตรียมรับสถานการณ์จากฝ่ายกบฏ เขารู้อยู่แล้วเขาบอกให้เตรียมรับมืออยู่แล้วมันแผนรั่ว ทำให้ทหารเข้าประจำอยู่ตามจุดต่างๆอย่างพร้อมเพรียง คือเหมือนโจรจะไปปล้นบ้านปล้นธนาคารเนี่ยแผนมันรั่วเขาเตรียมไว้แล้วเตรียมรับมือแล้ว พอไปเจอปุ๊บปรากฏว่าเขาป้องกันไว้หมดแล้วทำไง เรียกว่าพวกนายปรีดีก็เลยให้คนยกธงขาวครับขอเปิดการเจรจา จะเจรจาอะไรเจ้านายเขาสั่งบอกว่าเตรียมพร้อมปราบมันเลยเนี่ย เขาไม่ยอมคุยด้วยครับ พันเอกจำหลัดจำหลัดโรมรันเนี่ยยื่นคำขาดให้ฝ่ายกบฏถอยออกไปจากวังหลวงวัดพระแก้วออกไปนะ ออกจากธรรมศาสตร์ไปด้วยก่อนรุ่งอรุณนะ ก่อนสว่าง ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไป ทีนี้ทำไงยี่สิบสามนาฬิกา ฝ่ายกบฏคือฝ่ายนายปรีดีใช้เครื่องยิงลูกระเบิดคอแปดสิบห้าชุดแรก ยิงเข้าไปที่วังสวนกุหลาบ ยิงเข้าไปสี่นัด กระสุนพลาดเป้า เวลาสองนาฬิกาตีสองนะครับ พลตำรวจตรีเผ่านำกำลังตำรวจ เข้ายึดสถานีวิทยุกรมการโฆษณาพญาไทที่นายปรีดีแกไปประกาศตั้งนายดิเรกชัยนามเป็นนายกนี่แหละ เผ่าเขาไปยึดตอนตีสองนะครับ แล้วก็ยิงพันตรีผลอินทรทัศน์ พันตรีผลอินทรทัศน์นี่เป็นพ่อของเสไอพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ที่ปรึกษาสมัยนายกทักษิณน่ะ ตอนนั้นเสไอยังไม่เกิดอยู่ในท้องแม่นะครับเกิดหนึ่งกันยายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เกิด กำพร้าพ่อตั้งแต่อยู่ในท้อง ยึดก็ไม่ได้อะไรกระจายเสียงไม่ได้เพราะพวกนายปรีดีเนี่ยเขาถอดชิ้นส่วนไปแล้ว ก็เลยย้ายไปกระจายเสียงประกาศประกาศของจอมพลป.ที่กรมจเรฐานสื่อสาร ประกาศบอกว่ารัฐบาลจอมพลป.ได้แต่งตั้งให้ พลตรีสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ สมัยนั้นยศพลตรีผู้บัญชาการทหารบก เป็นผู้อำนวยการปราบปรามกบฏคราวนี้และขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยนะ ไม่เป็นขบวนเนี่ย เวลาตีสองเนี่ยพลตรีสฤษดิ์สั่งให้ทหารปิดล้อมพระบรมราชวังวัดพระแก้วสามด้าน ยกเว้นด้านกองเรือรบ บุกเข้าไป ทางประตูวิเศษชัยศรีครับ วิเศษชัยศรีก็คือฝั่งท่าช้างตรงข้ามศิลปากรนะครับที่นักท่องเที่ยวเดินเข้าเดินออกกันเนี่ย ทางเข้าออกวัดพระแก้วนักท่องเที่ยวเข้าเยอะ รถถังคันหนึ่งในจำนวนหลายสิบคันถูกปืนบาซูก้ากระหน่ำจนไปไม่ได้อีกสองคันพุ่งเข้าชนประตูเบื้องซ้ายพังลงมา จากนั้นพากันบุกเข้าไปอย่างรวดเร็วเกิดการยิงต่อสู้อย่างรุนแรง แถวนั้นก็เกิดการปะทะแถวสวนเจ้าเชษฐ์วังสลาลม พอเวลาหกนาฬิกาใกล้สว่างระดมยิงปืนใหญ่ใส่ประตูสวัสดิโสภา และเทวาพิทักษ์พังนะครับยิงประตูวัดเถอะนะนายปรีดีแกคิดผิดแกคิดว่าพวกนี้มันจะบัญญัติบัญญัติไม่มีครับ อันนี้แหละครับคือผลงานชิ้นโบแดงของพลตรีสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยปราบกบฏวังหลวงนายปรีดีคือ ไม่สนใจวัดพระกงพระแก้วยิงยิงเละหมด ใช้ความเด็ดขาดคือการทำสงครามมันต้องเด็ดขาดต้องรวดเร็วว่องไวอย่าให้เขารู้ นายปรีดีในชุดพันจ่าเอกไว้หนวด แกปลอมตัวไว้หนวดนะครับเรียกว่าชลชัยและชนชั้นหัวหน้า พากันหลบหนีออกจากวัดพระแก้วทางประตูเทวาภิรมย์ด้านท่าราชวรดิต ทหารบกทหารเรือก็ยังยิงกันต่อครับ จนสายก็ยังไม่หยุด กว่าจะตกลงกันได้ก็ประมาณสายแล้วนะครับ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีจากนั้นก็ไกล่เกลี่ยไปที่เข้าใจกันแต่ละฝ่ายก็ขึ้นกำลังกลับสู่ที่ตั้ง ก็เป็นอันไม่ได้อะไร นายปรีดีก็หลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยต่อไปอีกประมาณหกเดือน ไม่ได้หนีทันทีนะครับอยู่นั่นนะ อยู่ในประเทศไทยหลบอยู่ครับหกเดือนแล้วหาช่องทางอาศัยเรือหาปลา เดินทางไปสิงคโปร์ แล้วก็เดินทางเรือเดินสมุทรไปฮ่องกง ต่อด้วยรถยนต์ไปชิงเต่าเมืองจีนลี้ภัยอยู่เมืองจีนยี่สิบเอ็ดปี และก็ย้ายอยู่ฝรั่งเศสสิบสามปี ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทีนี้ผลที่มันตามมามันร้ายแรงมาก เป็นผลร้ายแรงที่นายปรีดีแกคิดหนักว่าแกไม่น่าทำ ทำให้พรรคพวกต้องโดนปราบ ตำรวจ ยุคเผ่าศรีอานนท์นะครับได้ถือโอกาสเนี่ย จับนักการเมืองในสายของนายปรีดีสี่คน นักการเมืองระดับอดีตรัฐมนตรีครับนายทองอินภูริพัฒน์ อดีตสสจังหวัดอุบล อดีตรัฐมนตรีหกสมัยนะครับทวินอุดลสสร้อยเอ็ดอดีตรัฐมนตรีสมัยนายทวีบุญญเกต นายจำลองดาวเรืองอดีตสสมหาสารคาม ถูกจับกุมตัวยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ดร.ทองเปลวชลภูมิอดีตสสซึ่งหลบไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ถูกจับ เมื่อหนึ่งมีนาคมนะครับที่สนามบินดอนเมือง โดยตำรวจยึดเอกสารรหัสลับ เพื่อโทรเลขของฝ่ายกบฏได้ ตำรวจก็เลยโทรเลขเป็นรหัส ไปหลอกทองเปลวชลภูมินะครับดร.ทองเปลวไปหลอกว่าปฏิวัติสำเร็จแล้วให้กลับมาซะ คือความลับมันรั่วหมดถูกเขาจับรหัสก็โทรเลขหลอกมาก็เลยมา มาก็เลยโดนจับที่ดอนเมืองครับมันก็แปลกนะ มันน่าจะตรวจข่าวให้ดีซะก่อนอันนี้ โดนซ้อนแผนน่ะ ทั้งที่คนพวกนี้นะครับไม่ได้รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลยนะ ไม่ได้เป็นฝ่ายที่เริ่มก่อการเป็นแกนนำไม่ใช่เลย เพียงแต่ถูกวางตัวว่าจะเป็นผู้ร่างกฎหมายจะเป็นผู้ร่างประกาศคำสั่ง ถ้าสำเร็จนะครับก็จะเรียกมา มาช่วยดูเรื่องกฎหมายหน่อยประกาศคำสั่งอะไร คือชนะแล้วค่อยมา คนพวกนี้ไม่ได้มีบทบาทในการรัฐประหารเลยเลยนะ ในการยึดอำนาจคืนเนี่ย แต่ตำรวจของเผ่าศรีอานนท์ สมัยปอนี่ก็เอาไป อย่างที่เราทราบคือยิงทิ้งอะนะ ที่หน้าวัดมหาธาตุบางเขน แล้วก็สร้างเรื่องว่า มีโจรจีนมาลายูครับ มาปล้นเอาตัวไป สี่คนนี้กุญแจมือไพ่หลังโดนยิงหัวคนละหลายหลายนัด อำนาจอิทธิพลของนายปรีดีก็เลยหมดครับลูกน้องโดน ล้างบางกันหมด โอกาสที่จะกลับมาเล่นการเมืองก็แทบจะไม่มี อันนี้ก็คุยให้ฟังว่านายปรีดีแกทำยังไง แกก็สู้นะครับแต่ว่าการจะเอาชนะศัตรูเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการที่ดี ถ้าเตรียมการไม่ดีละหลวมไม่พร้อมนะครับก็ลำบาก ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ว่าขุนศึกมันมีความเป็นเอกภาพพอสมควร เป็นยุคที่มีอเมริกาหนุนหลัง เป็นยุคที่กำลังต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้น มันก็ทำอะไรยาก ค่อนข้างยาก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแต่เขาก็สู้เต็มที่ครับ
ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองพองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน